ไต่ความยากในวันเล่นขายังไงให้เป็นระบบและไม่เสี่ยงบาดเจ็บเลเวลหนึ่ง Functional นะครับ เป็นการใช้น้ำหนักตัวของเราเองในการเล่นท่าพื้นฐานอย่างง่ายนะครับ ยกตัวอย่างเช่นท่า wide squat หรือ water bottle deadlift เป็นการเคลื่อนไหวพื้นฐานที่มีฐานค่อนข้างกว้างแล้วก็มั่นคงนะครับ เหมาะสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาออกกำลังกายแรกๆ เลเวลที่ สอง ลดฐาน support ให้แคบขึ้น เพื่อเพิ่มความท้าทายในเรื่องของการ balance ลำตัวนะครับ อย่างเช่น step up หรือว่าท่า lunge เป็นการฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขา พร้อมกับการทรงตัวที่เพิ่มมากยิ่งขึ้น เลเวลที่ สาม เพิ่มความหนักให้กับกล้ามเนื้อทั้ง สอง แบบ เช่นการใช้ kettlebell ในท่า lunge หรือ weight vest กับท่า squat จะช่วยให้กล้ามเนื้อแข็งแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้น และเพิ่มความท้าทายในการ balance ให้กับท่ากลุ่ม lunge อีกด้วยครับ การฝึกเป็น step แบบนี้จะทำให้ร่างกายมีการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ แล้วก็ไม่เสี่ยงบาดเจ็บจากการเล่นท่าที่ยากจนเกินไปครับ อีกทั้งเมื่อเล่นถึงเลเวลสามเนี่ยยังช่วยสนับสนุนให้เราเล่นกีฬาอื่นๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นอีกด้วย ใครที่กำลังมองหาวิธีการจัดโปรแกรมในวันเล่นขาให้ปลอดภัย ลองเอาเทคนิคนี้ไปปรับใช้ดูนะครับ ส่วนถ้าใครที่อยากเล่นแบบ follow along ฟรีๆ ต้องก็ทำใน playlist มาให้ด้วยสามารถ ดี เอ็ม มาขอได้เลย ส่วนถ้าใครที่อยากไต่เลเวลระยะยาวหลักปีเลยนะครับ สิบ เลเวล ยี่สิบ เลเวล มาเจอต้นได้ที่ TLK Membership ใน YouTube หนึ่งร้อย บาทต่อเดือนครับ